รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สดใสก็พลิกอะไรอะไรดูเข้าตาสเสน่เมืองเคลาที่มีรดที่มีจางก็เหมือนบางสิ่งตรงนี้เฮสูเอเหมือนเคยอ่านเจอในหนังสือค่ะ,คะว่าถ้าเราไปต้มเองที่บ้านก็จะไม่ได้แบบนี้ใช่ไหมคะต้องบอกว่าธรรมชาติให้เรามาครับโชคดี ก็คือที่อุทยานชาติจะสอนคือเราไข่ทั่วไปนะครับไปลวกที่อุทยานก็จะเป็นไข่แดงสุกไข่ขาวเจลวอย่างเงี้ยแต่ว่าอร่อยมากเลยค่ะรสชาติมันกลมกล่อมนะอร่อยกว่าไข่ต้มธรรมดายิ่งไปทานกับน้ำยำเนี่ยน้ำยำเขารสชาติพิเศษจริงๆริงออกสามรสด้วยนะคะขนาดไข่สามรสแล้วนะครับค่ะก็ลองชิมข้าวเลยครับผมจับมาดมแล้วนะมันหอมนะครับก็ต้องขอบอกครับว่าทางข้าวของเราเนี่ยเราก็ทําการผลิตเองปลูกเองครับนะครับค่ะผม โดยปอดสารพิตหมดทุกอย่างเหมือนกันนะครับปุ๋งนี้เ,นเหรอคะใช่ครับผมอย,อยากดูแปลงข้าวของคุณชนะเป็นยังไงการเตรียมดินแล้วก็ใช้ไอ้ปวกจุดจอมปวกครับก็คือมาหมักอยู่ 3, าสีถึงสวันถึงแล้วถึงมาไปลงแปลงดินนะครับเใ,ในการเตรียมดินก็ในการใช้จาปวกหนึ่งในหนึ่งก,ก็มีสักสองามจาปวกครับแล้วก็มาหมักกับข้าวหุงสุก นอกจากคุณใช้เจ้าปลวกเจ้าปลวกแต่ในการเตรียมดินแล้วเนี่ยปรับสภาพดินแล้วคุณยังใช้จุลินทรีย์จากหยกกล้วยด้วยใช่ไหมครับใช่ครับผมเดี๋ยวืนจ,จะกรรมการมีอะไรจะสงสัยจะสอบถามไหมครับครไม่คะเรากรรมการทั้งสองได้มาดูผลงานคุณด้วยความชื่นชมเพราะคุณเลือกสถานที่เก่งและก,การบริหารจัดการของคุณเนี่ยก็เก่งคุณมี เพื่อนที่ดีนะครับมีผู้จัดการที่เก่งมากผู้จัดการก็มีทีมงานที่ดีมากเราพิจารณาดูแล้วเนะี่ยเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะให้คุณเนะี่ยเป็นตัวแทนประชาสัมพันธ์นะครับงานของจังหวัดลำปางนะครับเขาเรียกว่ามนเสน่ห์เคลางลำปางหน้าเที่ยว ah oh. ขอแสดงความยินดีด,ด้วยค่ะแล้วก็สมควร,ครให้ค่ะค ด้วยครับทิ้งหูก่อทิ้งนอย่างลงไปอะ <S <S ไ่ะไ,ไอไอไล่ผมออกเลยครับไล่แน่ทิ้งอะ่ะผลสภาพจากการเป็นพนักงานทั่วไปไปเลยแต่เลื่อนขึ้นมาเป็นรองผู้จัดการฮะตะเกียว่าอย่างนี้รครับว่าทำไมเหรอ เลื่อนขึ้นมาเป็นผู้ช่วยอ้ายย่าการเหมือนเดิมเงินเดือนเพิ่มขึ้นผมเป็นรองผู้จัดจาการแม่น <Man. S 2> ผมเป็นเล่าผู้จัดจาการผมเป็นเลงาผู้จัดจาการย่า yeah. ข,ขอส,สขออารหักสาหลงเขาลงอะไวรึ โอ้สาวฮัมสาวงเขาแลโอ้โหขอพรสดดังนาดไยินหมดแล้วเนี่ยอตื่นสะดุ้งหมดะตื่นมดแล้วไอ่ <c oughs> อตื่นไม่ดีเหรอฮะไม่งั้นคุณก็ไม่ได้ทำเริ่มวันสักทีเนี่ยไม่ยังัไม่ขอบคุณอีก <c oughs> ครับไอ้ซื้อ,อย่างมเนี่ย <c oughs> นี่ซื้อนี่นี่เข้าแตนแล้วก็อันนี้เน่ยอะไรเนี่ยข้ามาเข้ามั อยากดูแลด้วยนะอุ้ยพี่คะหนูจะดูแลให้เป็นอย่างดีนะคพนนนะพี่เสียอย่าร้องก็ร้อนะวันนพี่ไม่ต้องห่วงค่ะพี่อะไรเกิดการะมอโอ,อ้ยพี่หนุม่มโอยนึกว่าเจอดีซะแล้วเนี่ยโอย้ไม่ไหวแล้วอะไรนต่พี่โอ้ยโอ้ย,อยเป็นอะไรพี่ทองเสียอือฮึฮัลโหลมอน ว่าไงฮะอะไรนะโหไม่รู้หละยังไงพ่อก็ต้องมาช่วยหนูอะนานๆพ่อมันไม่มีค่ะนานๆโอเคตามั้นนะพ่อนะขอบคุณค่ะมอแล้วไงต่อเนี่ยนี่ยังไงฉันก็คิดอยู่เนี่ยกลุ่มดูงานจะมาจากกรุงเทพเนี่ย คนยังไม่ครบเลยแกไวที่ท้องเสียไปก็ตัวหลักข้างนั้นอ่ะดีนะเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยถ้าเกิดเป็นงานเลี้ยงด้วยเนี่ยแย่เลยโอ้ดีอุยอ้ยขอโทษขอโทษดูว่าปิง <laughs> มนเป็นนะครับผมหลบก็ได้นะ <laughs> แล้วไงต่อเน,นี่ย <laughs> ก็เมื่อกี้ฉันก็โทรเรียกพ่อแหละให้พ่อมาช่วยอีกคนนึงอ่ะ <laughs> แต่ยังไม่ครบดีอ่ะ ฉันว่าตอนนี้น่าจะครบแล้วล่ะพอนั่งเลยนั่งเลยพ่ออยากจะได้ที่้ออยากไปได้ปอนนั่งก่อนพอนั่งก่อนนั่งก่อนเลยนั่งนั่งนั่งแล้วพ่อก็ไม่ต้องทำอะไรนี่นี่นี่เอออะไรนะเอาน้ำเอาน้ำใส่นี่เอาน้ำใส่นี่นี่แล้วพ่อก็เอาผ้าผ้านั่นแหละพ่อเอาวางชุบชุบเลยวางเลยแล้วพ่อก็หมุนหมุนอย่างเดียวพ่อมุนหมุนหมุน นี่แหละพ่อทําแค่นี้ใครถามอะไรยิ้มอย่างเดียวนะพ่อโอเคไหมมาแล้วพ่อไม่ทันแล้วโอเคนะพ่อโอเคนะไปแล้วไปแล้วพ่อโอ้ยเจอเค่ะนี่เชัเลคะ่ะนี่นะคะจะเป็นชามตราไก่ที่เล็กที่สุดในโลกค่ะชามเล็ขนาดนี้เขาวาดได้ไงครับแล้วก็ดูจากลายแล้วเหมือนของจริงมากเลยครับ เรื่องการวาดลายใช่ไหมคะเขาใช้พู่กันเพียงเส้นเดียวคะ่ะแล้วก็บรรจงวาดลงไปคะ่ะล้ำลึกจริงๆครับผมชักเริ่มมีชาชามตาไก่แล้วสิทำไมอะคะก็มีคนฉลาดฉลาดน่ารักน่ารักพูดถึงทุกวันนี้ครับก็ <c oughs> ชาม่ะมีชาชามตาไก่เนาะอเอาเป็นว่าเราไปดูจุดอื่นกันดีกว่าไหมคะใช่คะ่ะเราไปดูตรงนี้ดีกว่า นี่ค่ะทางด้านนี้เลยค่ะคุณลูกค้านี่นะคะมาเลยค่ะตรงจุดนี้ค่ะจะเป็นการขึ้นรูปแบบโบราณนะคะและคุณลุงท่านนี้นะคะก็คือผู้เชี่ยวชาญค่ะที่การขึ้นรูปมากกว่า30ปีเลยนะคะที่เห็นคุณลุงนั่งยิ้มแบบนี้เพราะว่าคุณลุงเนี่ยสามารถขึ้นรูปได้ครบสา0้ใบตามเป้าหมายแล้วค่ะนี่คือใบที่300พอดีเลยโอ้โหเสียดายจังคุณลุงช่วยทำตั้งแต่แรกอีกสักใบได้ไหมครับตัวเองสงสารคุณลุงเขาเหนื่อยแล้วนะ กันไหมเออนองถ้า,างั้นเราให้คุณลุงพักก่อนดีกว่าไหมคะเราไปชมขั้นต่อไปดีกว่าคะ่ะนะคะเจอเลยค่ะด้านนู้นเลยค่ะค่ะค่ะและตรงจุดนี้นะคะก็คือการวาดลายลงชามค่ะก่อนที่จะนำไปเผาค่ะสีที่เราเห็นเห็นไหมคะนั่นคือแร่หินสีจากประเทศเ,เยอรมน,นีเลยนะคะรับรองปลอดภัยไร้สารพิษค่ะ ดูคนวาดสิดูดีจะเลยน่าจะเป็นดาราดได้เลยนะนี่ใช่ะน้องพี่ขอถามรูปกับทุงคนได้ไหมคะไปดูป่ะคะขอให้ไปดูกันว่าชามัมไม่ใช่ไปดูคนวาดอืมโอเคนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้้งบนดีกว่านะคะคขั้นตอนต่อไปอเอาเลยค่ะ,คะตามมาเลยตามหมอนมาเลยนะคะเ,คเชิญทางนี้เลยคะ่ะตามหมอนมาเลยคะ่ะ ขั้นตอนลหลายขั้นตอนเลยนะคะใช้เลยคะ่ะด้านนี้เลยคะ่ะนี่คะ่ะและในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นการตกแต่งด้วยสีบนเคลือบค่ะโดยการใช้รูปลอกเซรามิกนะคะลักษณะจะคล้ายๆติดแท็ o ทูค่ะนี่ครับที่เฮาหันนี่คือมันก็นจะมีอยู่2แบบก็มีแท t t ทูขาวดำกับแท t t ทูคัลเลอร์นะคะ <c oughs> ก็นั่นแหละค่ะส่วนผลสําเร็จออกมานะคะก็จะได้ออกมาเป็นรูปแบบสวยๆแบบนี้ค่ะนี่ทางด้านหน้านี้ค่ะเป็นช้างติดลายสวยงามแบบนี้นั่นเองค่ะคุณลูกค้าดูใกล้ๆได้เลยนะคะสามารถดูได้เลยแบบนี้เลยมั้งครับสวยงามนะคะเกือบไม่รอดและขอบคุณนะคะพ่อนึกว่าพ่อจะไม่มาเลยพ่อเกือบบ่ม้าแล้วลูกเฮ้ยถ้าบ่มาบ่อป้าม้าก็บ่ม้าจะแแม่หมดเล จ้าถ้างั้นเดี๋ยวหนูไปขอบคุณม้าแล้วกันนะสนิทอีน่อยขอเ้อนี่แกว่าฉันก็ต้องขอบใจแกกับพวยด้วยนะถ้าไม่ได้เธอสองคนแย่แน่เลยวันนี้ <c oughs> เฮ้ยไม่เป็นไรวันนี้ก็จริงๆว่างอยู่รู้บ้าจริงๆวันนี้เกือบสวยแล้วอเอ้อคนที่พาคณะทัวร์มาเขาเป็นแฟนคุณน,น้ำบวยเว้ยยใช่แล้วตอนแรกเขาจะไม่ให้เราอะไปใช้ร้านคุณน้ำบวยมาทำงานด้วยจริงดิจริงแต่เมื่อกี้เขาก็ไม่ได้ ว่าอะไรแกนะเขาจําหน้าแกไม่ได้เปล่าไม่รู้อะเออเออใช่มันเถอะว่าแต่วันนี้ตั้งแต่รู้จักกันมาเนี่ยแกทําตัวมีประโยชน์ที่สุดเลยนะทึงแม้ว่าแกจะวาดรูปได้บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวหางไก่เป็นหางแมวอะเี่ยชมหรือด่านเนี่ยฉันชมแกอยู่คือการวาดถ้วยชามตาไก่เนี่ยมันยากนะ <c oughs> คือปกติเนี่ยเราวาดเนี่ยว่ารูปธรรมดาก็ใช้อารมณ์ใช่ไหม <c oughs> แต่นี่ใช้ความชํานาญพิเศษเก๋ป่ะอ๋อฉันก็รู้แล้วนะล้อเล่นเถอะ ช่วยยังไงฉันก็ต้องขอบคุณแกด้วยนะไม่ต้องขอบคุณผมครับผมไงต้องขอบคุณคุณมอนที่ทำผมอ่ะได้ขอแฟกซ์ใช่ไ้มนะครับพ่อขอแฟกอันนี้อ,อันนี้เลยเหรอครับอย่างนี้นี่เองเหรอครับสวัสดีครับคุณลุงโอ้ยวันนี้ลูกมาเข้ามาก่อนอน,นั่งก่อนนั่งก่อนบอโอ้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมมีคณะต่อครับคุณลุงน่าจะเป็นพ่อของน้องสาวคนนี้ใช่ไหมครับโอ้ไม่นะลูกคนเดียวอ่ะครมันใจจะได้ผม่อ ผมขอชมเลยนะครับว่าน้องเขาแก้ไขปัญหาได้ดีมากแม้แต่พี่ไม่ได้กลับไปพร้อมกับคนอื่นหรอคะอ๋อพอดีพี่ส่งให้อีกทีหนึ่งดูแลต่อนะครับเพราะว่าพี่มีธุระต่ออ๋อคุณปิงครับครับที่ร้านเรียบร้อยดีไหมครับเรียบร้อยดีครับผมน้ำบวยเล่าให้ฟังว่าคุณแต่งร้านสวยเลยจนคุณยายชมครับขอบคุณครับผมยังไงผมขอตัวก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวธุระต่อครับครับนั่งกินน้ากินน้องกันก่อนครับทุกคน ไปไหนเลยคุณผมว่าจะแวะเข้าไปหาน้ำบวยที่ร้านสักหน่อยอวันนี้น้ำบวยไม่อยู่นะครับร้านปิดนะฮะคุณได้นัดคุณน้ำบวยไว้เปล่าอ,อ๋อเปล่าครับผมไม่ได้นัดเดี๋ยวคุณจะไปไหนครับอ๋อนี่ผมมาหาที่วาดภาพอะครับก็เลยกำลังคิดอยู่ว่าจะไปวาดที่ไหนดีกลาจะให้เป็นที่ธรรมชาติธรรมชาติหน่อยแล้วก็มีเอกลักษณ์หน่อยครับผมพาคณะดูงานไปดูงานบ่อยๆนะเดี๋ยวพอจะแนะนำได้เหมือนกันอนะไปกับผมไหม ได้ครับ แล้กันเดี๋ยวฉันรีบตามไปอืมช <collapses. S 1> nope. ่อมเป็นเหรอถ้วยเนี่ยนะอะไรอ่ะก็มาหาันจะปเป็นเลยนี่ครับกระแค่หวัวเทียนบอดไม่ได้โหนี่แล้วฉันจะไปรู้ได้ไงฉันเป็นผู้หญิงแค่ขี่รถได้คล่องขนาดนี้ก็ดีแค่ไหนแล้วฮะผู้หญิแแงแมนๆนอย่างคุณมอนเนี่ยเนี่ยมาจ้ง นี่นี่นี่เล่นด้วยได้ยามาลามปามอีกอย่างเลิกรีชัน้นว่าคุณได้แล้วปีเงินบอกฉันแล้วว่าแกอายุเท่าฉันตีนกาที่หน้าแกเนี่ยมันขึ้นแล้วอ่าไปเลยผมมจะได้เนียนนะเออไม่ต้องมาเนียนเด็กไม่ต้องมาเนียนเด็กผมมาได้เนียนครับแต่ละก่อนตอนที่ผมอยู่รีสอร์ทเนี่ยละอ้อนคนใหญ่ผมบอกห้องปีห้องไอ้หมดนะครับเออนี่เคยเที่ยววัดตะแก้วดอนเต้าปะ เอ๋ครับข้างในมันสวยนะจะชวนมาอันเตะจะชวนมันแอวมาอันเตะก็อยู่กันสองคนจะให้ชวนป้าร้านข้างหรือไงเราครับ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 ไปกันแอลเลยเนาะแอ๋เลยไปเอวเลย คไหมคุณโอเคนะครับข้างในก็น่าจะมีถ้ำหลายถ้ำเลยแหละบรรยากาศดีมากเลยครับนี่คุณต้นนี้รู้จักเที่องเที่ยวเยอะแยะหมดเลยนะครับผมไม่ได้มองว่าเที่ยวนะครับชีวิตคือการทํางานนะคุณผมต้องทํางานทําให้เต็มที่ถ้าไปม,มองว่ามาเที่ยวอะไรเงี้ยผมกลัวผมจะทํางานได้ไม่เต็มที่มากกว่าโอเคเดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูข้างในเผื่อว่าคุณจะได้ที่วาดรูปบ้างดีครับบรรยากาศคงไม่ผ่อนคลายแล้วมั้งอะไรนะฮะ บอกว่าบรรยากาศผ่อนครายดีนะครับเชิญคุณต้นนำเลยครับโอเคครับที่นี่เก่าแก่มากเลยนะมีเท่าภูเขาไฟอายุ15ล้านปี <S <S แล้วก็โถงตรงนี้เกิดจากภูเขาหินปูนอายุไม่น้อยกว่า9ล้านปี พี่ข้อมูลแน่นเลยนะครับผมผมก็พอรู้บ้างครับเพราะว่าเวลาพาแขกมาดูที่เนี่ยจะได้ให้ความรู้เข้าไปด้วยเราได้มีอะไรกลับไปบ้างไงดีครับดี <c oughs> ก็เชิญนำสบายครับได้ครับขอบคุณมากเลยโหที่นี่ขอโทษทีครับเมื่อกี้ผมไม่ได้รับอะ ครับพอดียุ่งอยู่ข้างนอกครับเห็นอีเมลแล้วครับเดี๋ยวผมขอเปิดดูก่อนนะฮะัอ๋อใช่ครับหัวหน้ายังไม่ได้แจ้งนะครับได้ได้ครับเดี๋ยวประมาณ20นาทีเดี๋ยวผมโทรบ,บอกพวกน้องให้แล้วเดี๋ยวให้เขาส่งให้นะครับ โอ้หัวหน้าสวัสดีครับผมอสวัสดีครับผมสวัสดีครับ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 อ๋อต้นวันนี้วันหยุดยังยากาศอยู่กะอ๋อวันนี้บรรยากาศครับแต่ว่าวันนี้ปลาน้องอันนี้ปิ้งอันนี้หัวหน้าอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพอดีน้องเขาเป็นนักวาดภูพครับเป็นศิลปินแล้วก็ผมได้ปลามาพอถ้ำเพื่อเขาจะมีไอเดียครับผมเอางี้ไปเละเคยได้ยินลมผู้เขียวก่อนซึ่งเป็นอันซีนอันซีนของที่นี่เลยก็ว่าได้แล้วของลำปางตัวแล้วซึ่งศิลปินนี่น่าจะเหมาะสำหรับ ที่จะไปไปลงภูเกี่ยวตรงนี้อันนีงได้ผมรบกวนไปไปตัวได้ก่อนฮะอ๋อยินดีครับยินดีครับเนาะไปไปตัวกันเลยครับผมพอดีนัดเขาไว้พอดีเลยครับผมรบกวนตัวนะครับผมขอบคุณมากเลยครับอะไรครับจ้าบเลยครับผมโอ้โหนะฮะดีดีครับที่ที่บอกว่าตรงนี้ลึกมากนะเพราะว่ามีคนเคยเคยพิสูจน์แล้ว40กิลโคมตร แต่ก็ก็ไม่สามารถจะลงไปถึงข้างล่างในที่สุดได้เพราะว่าเห็นบอกว่าข้างล่างในเป็นน้ำน้ำโขดน้ำโขดนะี่นี้มันก็เกิดอันตรายก็มีคลินปาอันนี้ก็เป็นความแปลกอันนี่ที่เป็นอะไรที่ที่ลองน่าคนใจครับยังไงผมขอบคุณคุณน้ากุ้งด้วยนะครับวันนี้ดีดีดีให้ความรู้แล้วก็ผมน่าจะได้อะไรจากตรงนี้เยอะครับเผื่อว่าเวลาพาพวก มาดูจะให้ข้อมูลได้ขอบคมากจริงเนาะงั้นเดี๋ยวให้ต้นกับปิงครับลองอยู่ที่นี้ไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไปไปหาผู้ใหญ่ข้างนอกเดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอกันที่นั่นขอบคุณมากเลยขอบคุณนะครับที่ทำขอบคุณมากครับสสวัดีครับสวัสดีครับที่นี่นะสวยมากเลยสวยกว่าในรูปอีกก็เป็นเนี่ยอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจของผม ผมว่าคุณคิดบวกดีนะก็คิดลบไปมันก็เครียดเปล่าๆครับถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้มาเนี่ยพี่ได้มาเที่ยวอย่างเงี้บยบย่อยๆผมว่ามันแบบน่าจะมีความสุขกับมันด้วยซ้ะํะแต่พี่กลับมองเป็นการทํางานวันนี้ลองแบบปล่อยใจไปกับมันแล้วก็รับพลังธรรมชาติมาไว้กับตัวเ mm hmm. พื่อนผมก็ทำาเงี้ยไปเที่ยวกันแล้วก็แบบมาเก็บความรู้สึกดีๆ มีความสุขไปกับมันซึมซับกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็คิดว่าวันน yeah> right> ี้เราได้ใช้ชีวิตละทค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับก็จริงของคุณนะคือที่ออฟฟิศเนี่ยเขาชอบบอกว่าผมเป็นจอมหเตุการณ์แล้วก็ดูเครียดมากมากเลยครับพี่มากวันนี้ดูมาทั้งวันละคความรักที่มีจะเป็นเดือนจะเป็นปีที่เราได้รู้จัก And you're